ก็ครั้งนี้ที่ไป GMS เนี่ยเราไปที่คุนหมิงนะคะแล้วก็ จะได้เจอกับหลายประเทศเลยล่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเราได้เจอกันมาแล้วในเวทีของอาเซียนนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันทำความรู้จักกันพอสมควรแล้วคราวนี้เนี่ยก็ต้องไปตอกย้ำในเรื่องของนโยบายต่างๆที่คุยกันไว้ในเวทีนั้นแล้วก็จะคุยต่อในเชิงลึกขึ้นในเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร่วมมือในด้านต่างๆเพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะโลก เปลี่ยนไปเร็วมากนวัตกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายเทคโนโลยีอีก เราก็อยากจะขอความร่วมมือในเรื่องนี้นี่แหละเพื่อจะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดตลาดการส่งออกว่าจะได้มีสินค้าส่งออกเพิ่มมากขึ้นเปิดโอกาสให้กับตลาดไทยเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ตั้งใจไปคุยเป็นหลักนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าทั่วโลกตอนนี้ก็เน้นย้ำในเรื่องของ food security ไม่ว่าจะเป็นสมมติอย่างประเทศจีนเองเนี่ยที่เขามีการเกษตรของเขาเองแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอกับประชาชนของประเทศจีนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเขาจะพึ่งเราตรงนี้ได้เราก็จะไป บอกให้เขามั่นใจว่าเราพร้อมนะที่จะ support ในเรื่องของอาหาร food security ต่างๆเราพร้อมในเรื่องนี้แล้วก็เรามีเทคโนโลยีแล้วด้วยมีนวัตกรรมต่างๆด้วยและเขามีอะไรไหมที่สามารถมา merge มารวมกับเราได้แล้วเกิด เขาเรียกว่าอะไรความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็ในยังไงเนี่ยที่เราไปคุยเนี่ยในหลายๆประเทศเราก็สามารถคุยเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำได้ด้วยนั่นก็คืออย่างเช่นเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยค่ะ ทางประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีอีกหลายๆประเทศที่มีเครื่องมือมีเทคโนโลยีที่ดีนะคะมีระบบการแจ้งเตือนภัยที่ครบถ้วนเราก็จะคุยกันว่าตรงไหนที่ขาดอะไรบ้างและจะช่วยกันร่วมมือกันได้ยังไงบ้างและแน่นอนว่าทุกๆประเทศก็คือไป ตอกย้ำเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผู้นำเจอกันแล้วได้คุยกันเนี่ย มีข้อได้เปรียบหลายเรื่องมากๆคือพอเราได้รู้จักกัน personal level แล้วเนี่ยมันยังสามารถช่วยคุยหรืออะไรที่เจรจาเนี่ยแบบไม่เป็นทางการเพื่อความเข้าใจเบื้องต้นก่อนอันนี้ดีมากๆและหลังจากนั้นค่อยเป็นเรื่อง detail ที่ต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็เป็นเรื่องของฝุ่นควันแน่นอนว่าต้นปีหน้านะคะก็ตามฤดูของการมีการเผาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ PM 2.5 ซึ่งเราก็ต้องไปขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าควันเนี่ยมาจากหลายทิศทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลมที่พัดมาเนี่ยบางทีก็มาจากฝั่งทางเพื่อนบ้านด้วยเช่นกันถ้าของเขาเผาก็พัดมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องไปขอความร่วมมือในเรื่องนี้ว่าจะบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงแล้วก็ จะลดการเผาได้มากน้อยแค่ไหน support อะไรกันบ้างค่ะเรื่องน้ำท่วมแม่สายเนี่ยได้คุยกัน หลายกลุ่มนะคะหลายคณะทำงานแล้วก็แน่นอนเลยว่าต้องคุยประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนนะคะซึ่งจริงๆแนวทางมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วล่ะ ว่ามันมี สิ่ง กั้น ของทางระบายน้ำนะคะอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วซึ่งอันนี้เราก็ต้องเคลียร์ปัญหาฝั่งเราด้วยแล้วเขาก็ต้องเคลียร์ปัญหาฝั่งเขาเพื่อจะเปิดทางระบายน้ำให้ใหญ่ขึ้นของทั้งสองประเทศเพื่อจะได้ไม่เกิดภาวะน้ำท่วมหนักขนาดนี้อีกของทั้งสองประเทศการระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือเนี่ยเขาก็อยากได้ความร่วมมือจากเราไม่ใช่แค่เราอยากได้จากเขาเพราะฉะนั้นการไปคุยเรื่องนี้เป็นการเน้นย้ำว่าเราคิดเหมือนกันนะและเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นต้องไปต่อค่ะ